สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Ashward ครับ เป็นเกมแบบ Play to Earn ที่มีรูปภาพ แปด บิต เพื่อให้คุณสะสมตัวละคร สาม เผ่าพันธุ์เข้าไปต่อสู้ครับ ในธีม background ของโลกยุคกลาง ที่จะว่าไปก็คล้ายๆ Dragon Quest เหมือนกันนะ รายละเอียดของตัวเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft เนาะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุย แจกของรางวัลต่างๆครับ ท่านใดสนใจสามารถติดตามได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกนะครับ เกม Ashward ครับ เป็นเกมที่คุณจะต้องสะสมเหล่าฮีโร่ของคุณ เพื่อออกไปต่อสู้ไปผจญภัยครับ ซึ่งเผ่าพันธุ์จะมีอยู่ทั้งหมด สาม เผ่าพันธุ์ เป็นเผ่ามนุษย์ เผ่านางฟ้า และก็เผ่ามอนสเตอร์ครับ แต่ละเผ่าเนี่ยเขาจะมีอาวุธค่า status แล้วก็ skill ที่แตกต่างกันนะ ให้คุณสามารถวางแผนจัดทีมของคุณได้อย่างหลากหลายมากขึ้นครับ ตัวฮีโร่เนี่ยนอกจากเผ่าแล้วยังมีส่วนของอาชีพด้วยนะครับ ที่จะมาแบ่งเป็น สาม อาชีพ เป็นสายโจมตีระยะใกล้ สายโจมตีระยะไกล และก็สายจอมเวทครับ ที่มีระดับขั้นในแต่ละตัวที่จะสามารถเปลี่ยนโฉมรูปร่างหน้าตาของ monster ของฮีโร่ของคุณ และก็เพิ่ม skill ให้ได้อีกด้วยครับ ระบบเกมนี้เนี่ยคือการที่คุณจัดทัพ วางแผนกองกำลังของคุณครับ เพื่อออกไปผจญภัยในฐานะผู้กล้า และมีการต่อสู้ทั้งระบบการล่าบอส การ พี วี พี การจัดตั้งกิลด์เพื่อทำภารกิจประจำกิลด์ของคุณครับ เหรียญในเกมก็คือเหรียญ เอ เอส ซี เหรียญ Ashward นะฮะ ที่จะใช้สำหรับการซื้อกล่องของเกม การซื้อขายตัวละคร แล้วก็การอัปเกรดตัวละครของคุณครับ ฟังก์ชันที่สามารถจะ earn จากตัวเกมได้ก็คือการทำภารกิจประจำวัน การป้องกันดินแดนจากผู้รุกราน การนำเหรียญไป staking เอาไว้ หรือว่าทำฟาร์มเพื่อรับผลตอบแทนจากทางตัวเกม roadmap เกมนี้ในช่วงนี้นะฮะ ก็จะเริ่มต้นการขายตัวละคร Nft ของเขาออกมาครับ แล้วก็เตรียมตัวให้จะขายเหรียญด้วยนะ เกมจะเปิดให้เล่นได้ในช่วง quarter ที่สองครับ โดยจะมีระบบ PvE การอัปเกรดฮีโร่เข้ามาก่อนนะฮะ หลังจากนั้นครับจะตามมาด้วยระบบ พี วี พี ใน quarter ที่สาม ช่วงกลางปีเป็นต้นไป ทีมผู้พัฒนาครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเหลือเกินก็คือคุณแอนดี้นั่นแหละครับ โดยเขาเป็นที่ปรึกษาให้กับเกมอื่นๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเราไปดูจากเกมเวียดนามครับ ที่เราเห็นโมเดลนี้คือ dev เกมไหนทำเกมมาฮะเขาก็จะไปเหมือนให้คำแนะนำซึ่งกันและกันนะครับ อย่าง advisor ของเกมนี้ครับก็คือคนที่ทำการตลาดจากเกม Space Crypto นั่นเอง และ Space Crypto ที่เรารู้กันนะก็มี dev จาก Bong Crypto เป็นที่ปรึกษาเช่นเดียวกันครับ partner ของเกมนี้เรียกว่าค่อนข้างน้อยถึงน้อยมากนะฮะ เพราะว่าทางหน้าเว็บนะครับมีการประกาศอยู่ สาม เจ้าเท่านั้นครับ กลุ่ม Telegram ครับมีผู้ติดตามเยอะมากเหมือนกันนะ หนึ่งแสนสองหมื่น คนครับ แต่ Twitter ค่อนข้างกลับกันนะครับ มีผู้ติดตามอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน คนเท่านั้นเอง เรียกว่าเป็นครึ่งหนึ่งของทาง Telegram นะครับ และตอนนี้ทางกลุ่ม Telegram ของเขาครับ ก็มีกิจกรรมลุ้นรับสิทธิ์ Whitelist ไอ ดี โอ ของตัวเกมนะครับ โดยคุณจะต้องเข้าไปร่วมพูดคุยใน Telegram ห้อง Global ครับ เพื่อลุ้นรับสิทธิ์ทั้งการซื้อเหรียญ แล้วก็การซื้อ Nft ของเขา เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ โดยมีข้อแม้นะครับว่าถ้าไปพิมพ์แค่ให้ Good Project อ่ะ อันนี้เขาไม่นับนะ คุณต้องไปพูดคุยจริงๆเนาะ ซึ่งตรงนี้ถึงจะได้รับสิทธิ์ในการนับการพูดคุยของคุณเพื่อเข้าไปร่วมกิจกรรมครับ มาดูรายละเอียดของตัวเกมกันบ้างครับ Ashward นะฮะ เป็นเกมในรูปแบบ แปด บิต ที่มีระบบการเล่นค่อนข้างหลากหลายครับ คุณสามารถเล่นในหลากหลายแพลตฟอร์มครับ ทั้งคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และบนหน้าเว็บไซต์ครับ การจะเริ่มต้นเล่นเกมใช้ต้นทุนที่ค่อนข้างน้อย อ่ะ ตรงนี้เขาบอกไว้เลยนะ สามารถซื้อกล่องซื้อฮีโร่เพื่อเข้าเล่นเกมได้ครับ หรือว่าคุณจะเช่าฮีโร่จากในตลาดก็ได้ ทางทีมงานครับมีการวางแผนการ burn เหรียญจากฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนำเหรียญมาเปิดกล่องกาชาปอง การอัปเกรด Awake ตัวฮีโร่ของคุณให้มีความเก่งกาจมากขึ้น การ reborn ตัวละครของคุณเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนที่เท่าเดิม ไม่ลดน้อยลงไปกว่าเดิมครับ ระบบสัตว์เลี้ยงที่จะมีเพิ่มเติมในอนาคต และอุปกรณ์ไอเทมเครื่องสวมใส่ต่างๆครับ ตัวละครฮีโร่ที่เราเปิดได้จากกล่อง หรือว่าซื้อมาจากตลาดแล้วครับ แม้หน้าตามันจะเหมือนกันก็จริงครับ แต่ค่า status ต่างๆจะถูกสุ่มออกมาให้ไม่เหมือนกันครับ คุณจำเป็นที่จะต้องศึกษาข้อมูลตัวละครของคุณให้ดีๆก่อนนะ เพื่อในการวางแผนแท็กติกการต่อสู้ ทั้งอาชีพของตัวละคร เผ่าพันธุ์ของตัวละครด้วยครับ ในระบบ Awakening ครับ มันเหมือนการ Limit Break ของตัวละครนั่นนะฮะ ที่คุณจะต้องจ่ายด้วยเหรียญในเกมครับ เหรียญ เอ เอส ซี เนาะ แล้วก็ตัว Nft ด้วยในบางขั้นบางลำดับนะครับ เพราะหากคุณไม่ Awake ครับ ตัวละครขั้นต่ำที่สุดของคุณเนี่ย จะมี level max ที่ สิบ เท่านั้นครับ ถ้าหากคุณต้องการให้ตัวละครของคุณเก่งมากขึ้น ค่า status ดีขึ้น การ Awake นี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะฮะ จากขั้นที่หนึ่งไปขั้นที่สองครับ และขั้นที่สองไปขั้นที่สาม จะต้องจ่ายด้วยเหรียญโทเค็นของตัวเกมครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ย คุณจะต้องนำตัว Nft มา burn ด้วยนะ เหมือนเป็นการบูชายัญเนาะ ไม่ให้ตัวละครเฟ้อจนเกินไปนั่นเองครับ นอกจากลำดับขั้นที่มาจากการ Awake แล้วครับ ตัวฮีโร่เนี่ยมันยังมีเกรดของเขาด้วยนะครับ เหมือนระดับความแรงของตัวละครนั่นนะฮะ อย่าไปสับสนกับขั้นของการ Awake เนาะ ตัวละครที่มีความแรงสูงขึ้นครับ เขาจะมี Max Level ที่สูงขึ้น รูปร่างหน้าตา skill ที่ไม่เหมือนกันครับ และรางวัลที่ได้รับจากตัวเกมก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ โดยความแรงนั้นหาได้จากการเปิดกล่องกาชาปองนั่นเองครับ rate เริ่มต้นความเกลือนะ อยู่ที่ Common สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และสูงที่สุดอ่ะ Mythical อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองฮะ ระบบการเล่นของเกมครับ เมื่อคุณมีตัวละครฮีโร่ของคุณแล้ว ก็สามารถนำออกไปผจญภัยยังโหมดต่างๆได้ครับ แต่การเสริมความแข็งแกร่ง สามารถเพิ่มเติมได้ด้วยไอเทม อุปกรณ์ต่างๆ และระบบสัตว์เลี้ยงที่ผมบอกแล้วจะมาเพิ่มเติมอีกทีในอนาคตนะครับ ระบบการต่อสู้อันนี้เหมือนเกมทั่วๆไปเลยนะครับ มีการ พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นๆ การต่อสู้แบบ PvE ทั้งระบบการล่าบอส การตะลุยด่านต่างๆ ระบบ clan หรือกิลด์ที่จะมาเพิ่มเติมอีกในอนาคตครับ ซึ่งแน่นอนละกิลด์ก็จะมีระบบ quest ระบบร้านค้ากิลด์การต่อสู้บอสกิลด์เพื่อรับผลตอบแทนที่มากขึ้นจากระบบเดิมทั่วๆไปนะครับ และการเล่นตัวละครแต่ละตัวครับ เขาจะมีค่า mana หรือว่า Energy เนี่ยแหละฮะ ที่จะต้องใช้สำหรับการต่อสู้ในแต่ละวันครับ โดยถ้าคุณมีตัวละครยิ่งมากเท่าไหร่ ก็สามารถสู้ได้มากครั้งเท่านั้นครับ ซึ่งตรงนี้คุณจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครในการร่วมเล่นจำนวน สี่ ตัวละครนะ และจะมีการ nerf ตัวละครแบบ auto ด้วยครับ นั่นก็คือระบบการ reborn นั่นเอง ที่เมื่อผ่านระยะเวลาการเล่นไปสักประมาณ หนึ่ง เดือน รายได้จากตัวละครจะถูกลดลงครับ วิธีการที่คุณสามารถทำให้รายได้คงที่หรือเพิ่มเติมมากขึ้น ก็คือนำตัวละครไป reborn ครับ ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการที่จะ reborn มันนะ คุณต้องนำตัวละครไปขายต่อในตลาดฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นระบบในการ burn เหรียญของตัวเกมครับ ยิ่งคุณ reborn มากเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ของรายได้ก็จะสูงมากขึ้นเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันนะ ระบบหมุนเวียนของตัวเกมจะเป็นดังนี้ครับ เมื่อคุณมีฮีโร่อยู่แล้วทางฝั่งด้านซ้ายสุดนะฮะ คุณสามารถนำฮีโร่ของคุณออกไปต่อสู้ในส่วนต่างๆของระบบตัวเกมได้ เมื่อสำเร็จครับจะได้รับมาเป็นเหรียญ เอ เอส ซี ที่สามารถนำไปพัฒนาตัวละครของคุณ การ awake การอัปเกรด การฟิวชั่น และก็การ reborn ครับ หรือคุณสามารถนำตัวละครไปขายต่อในตลาดครับ ที่จะใช้การซื้อขายด้วยเหรียญ เอ เอส ซี ในการทำธุรกรรมต่างๆเหมือนกันครับ แสดงว่าถึงตรงนี้เราเห็นว่าจำนวนของเหรียญในเกมมีอยู่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะครับ ก็คือเหรียญ เอ เอส ซี เนี่ยนะฮะ ที่มี Total Supply อยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญครับ และอยู่บน chain ของ บี เอส ซี Binance Smart Chain และส่วนสุดท้ายครับ เราจะไปดูรูปร่างหน้าตาระบบเกมกันบ้างนะครับ จาก Testnet ฮะ เมื่อคุณเข้ามาในระบบเกมของ Ashward ครับ คุณจะพบหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ ก็เรียกว่ามีสีสันค่อนข้างสดใสนะครับ มุมล่างซ้ายมือครับ ปุ่มของ Setting ครับ สามารถตั้งค่าได้ใน Decorate นะ แต่มันยังไม่โชว์อะไรนะครับ แล้วก็ส่วนของเสียงเพลงในเกมนะครับ สามารถมาปิดเปิดได้ในตรงนี้นะฮะ ตรงส่วนต่างๆในหน้าจอครับ คุณสามารถเลือกได้จากเมนูทางด้านบนได้เหมือนกันนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนของ base คือการเลือกของตัวละครครับ แต่ตัวนี้ผมกด summon ไปแล้วมันยังไม่ขึ้นอะไรมาเนาะ ในหน้าจอของ Market ครับ เมนู Market ตลาดเนี่ยยังไม่เปิดให้ทำการทดสอบในระบบ Testnet นะครับ ส่วนมุมบนขวามือครับ ตัวนี้จะเป็นการจัดทัพจัดทีมของคุณ เอาออกไปต่อสู้นะฮะ คุณสามารถมากดเพื่อเปลี่ยนตัวละครได้นะ ทางด้านล่างของตัวละครครับ มันจะมีค่า status ต่างๆอยู่ ให้คุณสามารถมาเปรียบเทียบได้ครับอ่ะอย่างผมมีตัวละครแบบเขาเรียกว่าสายแท้งเนาะสองตัวนี้ก็มาดูกันครับ ตัวนี้มีเลือดอยู่ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตัวนี้มีเลือดอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอ่ะผมใช้ตัวนี้แล้วกันเนาะ ก็ตั้งทีมไว้ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะตั้งทีมอ่ะผมพาไปดูในการเปิดกล่องกาชาปองครับ ทางมุมขวาล่างนะ หรือจะไปเลือกทางด้านบนก็ได้นะครับ เอามาที่เมนูข้างบนก่อนครับ ปุ่มฮีโร่นี้ยังเปิดไม่ได้นะ ยังกดไม่มีอะไรเกิดขึ้นมานะครับ ระบบ Testnet ครับเขามีเหรียญมาให้ผมจำนวนหนึ่งครับ อันนี้ผมเปิดเล่นไปบางส่วนแล้วล่ะ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูกันอีกทีแล้วกันว่าแต่ละกล่องเป็นแบบไหนครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดกล่องแบบหนึ่งฮีโร่ครับ คุณจะต้องใช้เหรียญ Ashward เอ เอส ซี จำนวน หนึ่งพัน เหรียญครับ แต่ถ้าไปเป็น สี่ ตัวละคร ปกติถ้าคุณเปิดแยกต้องใช้ หนึ่งพัน ต่อตัวใช่ไหมครับ แต่เมื่อ สี่ ตัวละครอ่ะรางวัลไอตัวค่าใช้จ่ายในการเปิดจะลดน้อยลงครับ และเป็นกล่องใหญ่ที่สุด แปด ตัวละครจะใช้แค่ ห้าพัน เหรียญครับ อันนี้ผมเปิดตัวนี้ให้คุณดูนะ เหลือประมาณ ห้าพัน พอดีนะครับ ไปเปิดดูกันเลยฮะว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับสำหรับการเปิดกาชาปองในระบบ Testnet ครับ ตัวแรกโอ้สีม่วงนะครับ เป็นไหน Epic นะ ถือว่าใช้ได้นะครับนี่เมื่อคุณเปิดมาแล้วเนี่ยทางเอมุมบนนะฮะมันจะสุ่มสีออกมานะครับ เพื่อดูว่าความ rare เป็นแบบไหนนะเกรดของตัวละครเป็นแบบไหนสองตัวเป็น Epic อยู่นะครับอ่าตัวนี้เป็นสายแท้งนะสายแท้งสายโจมตีระยะใกล้นะครับ เป็นสีแดงโอ้ Legendary นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หรือว่าจะหลอกเราก็ไม่รู้นะ <laughs> เหมือนจะหลอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นน่าจะ rare rare ปกตินะ rare สีฟ้านะครับ ถ้าเป็นตัวสีเขียวเป็น common ใช่ไหมครับ แต่เราไปดูเนี่ยจาก white paper ที่ผมสรุปให้คุณฟังอ่ะมันค่อนข้างเกลือเหมือนกันนะ common เนี่ยจริงๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่าตัว testnet น่าจะปล่อย rate และตัวนี้ Mythical นะครับ ซึ่งโอกาสเกิดแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับอ่ะก็เหมือนหลอกให้เราเข้าไปเล่นเกมให้เราไปเปิดตัวละครเนี่ยเห็นไหม Mythical มาสองตัวเลยนะครับโอ้โหถ้าระบบจริงเป็นแบบนี้ผมว่าตัวละครค่อนข้างเฟ้อเหมือนกันนะเอาจริงๆมันมันก็ดีอย่างนึงแหละ แต่ก็เฟ้อนะครับเนี่ยผมเปิด แปด ตัวละคร Epic มา สอง นะ Legendary หนึ่ง Mythical หนึ่ง นะครับอ๋อ Epic สามอ่ะมีขวาสุดอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาละฮะพอเมื่อคุณเปิดมาได้แล้วครับ ตัวละครจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ถ้าตัวละครลงต่อสู้ไปแล้วครับมุมซ้ายสุดนี่ไอดริสตัวตัวละครสายแท้งของผมนะ Energy เขาลดลงเหลือ ห้าสิบ ครับ เพราะผมนำไปต่อสู้แล้วครับ ถ้าเกิดผมต้องการที่จะเปลี่ยนตัวละครสามารถมากดตรงนี้ได้เนาะจะมีสีของตัวละครอยู่นะครับผมเลือกแบบไหนดี ตัวเมื่อกี้เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตัวนี้นะกดเลือกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมตัว Energy จะมาเป็นร้อยนะครับ และถ้าเกิดว่าตัวละครแรสูงครับ Energy เขาจะเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยครับ ผมเปลี่ยนตัวนี้บ้างแล้วกัน นี่เป็นสายแท้งสองนะสายยิงไกล มี Mythical ไหมอันนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้อ่ะมาตัวนี้นะ ตัวแบบนี้นะครับ กดแล้วกด back ได้เลยฮะ Arena ครับ ก็คือการต่อสู้นั่นเองครับ โหมดที่ให้ตอนทดลองเล่นในระบบ Testnet ครับ จะมีแค่โหมด PvE การต่อสู้แบบ Casual อย่างเดียวเท่านั้นครับ โหมดอื่นๆ โหมด Raid โหมดอะไรพวกนี้ยังไม่มานะ เป็น Coming Soon หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองในระบบ Casual ดีกว่าครับ ว่าการต่อสู้เป็นยังไง เมื่อกดเข้ามาเขาจะลองให้คุณยืนยัน Formation แผนการเล่น และตัวละครของคุณอีกรอบหนึ่งครับ กดไฟตรงนี้เนาะ การต่อสู้คือการต่อสู้กับโกเลมครับ ตอนนี้ผมมาถึงเลเวลที่ สี่ แล้วเนาะ ก็ต่อสู้คล้ายๆกับเกมลูน่าเหมือนกันนะ จริงๆเนี่ยก็มีตัวละครของคุณต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะทางด้านหลังของตายแล้วเนาะ ตัว Mythical เหมือนไม่ใช่ Mythical จริงอ่ะ โอ้อ่อนมากเลยนะฮะ แต่สายแทงของผมสองตัวยังยืนหน้าอยู่นะ นี่ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ตายไปตัวหนึ่ง เลือดของบอสเหลือนิดเดียวนะครับ เลเวลสี่แล้ว อีกนิดหนึ่งอ่ะ เรียบร้อยนะครับ เมื่อตัวละครของคู่ต่อสู้ตายครับ ศัตรูตายนี่รางวัลเราจะได้รับนะครับ Total Reward หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ครับอ่ะเราไป continue เมื่อลองกด continue ครับ มันจะไปในเลเวลเนี่ยฮะ มาในเลเวลสี่อยู่นะ ไม่ใช่กลับไปเลเวลหนึ่งนะครับ และตัวละครของเราเลือดจะกลับมาเต็มครับ ทำให้คุณสามารถเข้ามารีได้เรื่อยๆครับ การต่อสู้ซ้ำไปซ้ำมาได้เรื่อยๆนะ มุมบนขวามือครับ ปุ่มสีเหลืองตัวนี้คือการเร่ง speed นะครับ เมื่อคุณกดทีนึง มันจะตีได้เร็วขึ้นครับ ทำให้ไม่ต้องเปลืองระยะเวลาเนาะ ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นการเร่ง speed ในเกม Nft แบบไหนนะฮะ อ่ะตีสองรอบนะครับ รอบแรกแค่ สองพัน กว่านะ รอบสองก็ สองพัน นะครับ ย้อนกลับมาที่หน้า home ครับ คุณจะเห็นว่าทางด้านบนครับ เมื่อกี้ผมเหลือเหรียญ เอ เอส ซี อยู่แค่ ยี่สิบ กว่าเหรียญใช่ไหม ประมาณ ยี่สิบ เหรียญเนาะ ตอนนี้ได้มาเป็น สี่สิบสาม เหรียญครับ เพราะฉะนั้น สองพัน กว่าๆนั่นแหละ ก็คือจำนวนเหรียญที่มาเป็น เอ เอส ซี ตรงนี้ครับ อันนี้คือภาพรวมของระบบการเล่นเกมในแบบ Testnet ครับ ย้ำกันอีกทีนะฮะ ช่วงนี้ใน quarter ที่หนึ่งครับ เตรียมขายเหรียญแล้วก็ Nft ของเขานะ ถ้าใครอยากได้รับสิทธิ์ในการซื้อเหรียญ ซื้อกล่องต่างๆ สามารถเข้าไปพูดคุยในกลุ่ม global ของเขาได้เนอะ จะหมดเขตอีกทีก็ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ตัว Audit ผมยังไม่เห็นรายละเอียดนะครับ แต่ dev ก็เป็นชาวเวียดนามที่ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับเกมอื่นๆอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ